สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมัน อยู่กันในเกม
Chegou a hora,
Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะฮะเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้ว ก็จะมีในส่วนของโค้ด
Chegou a hora,
เพชรกันด้วยนั่นเองนะครับผมจำนวน
solta o som.
หมื่น เพชรนะฮะทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครนะฮะอยากได้ โค้ดนี้นะฮะก่อนอื่นเลย
Chegou a hora, solta o som.
กดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผม อ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก็เราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอย้ำมันก่อนเลยว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะพี่จะมีกิจกรรมนะฮะ แจกเพชรนะครับผม หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกนะครับตัวนี้เลยจำนวนห้าแพ็กเกจนะครับผมราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ ก็จะได้รับเป็นชุดพิเศษของอาโลกนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนแบบใหม่นะหรือว่าแบบเก่าแล้วแต่ได้หมดนะครับโอเคแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยนะครับพี่จะทำการจัดส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อนะครับผมหรือว่าเป็นสองท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นสองพวกบัตร diamond ก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับโอเคแล้วก็พี่มีกติกานะครับสี่ข้อนะครับสำหรับการรับของรางวัลพวกนี้ กติกาข้อแรกกดไลค์ให้กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สอง กดติดตามกดกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับ ง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะครับถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเริ่มที่ skin ปืน skin ปืนครับผมเป็นในสอง เอ็ม ซี หนึ่ง Griffin Fury นะฮะบวกอัตราการยิงสองบวกระยะหนึ่งแล้วก็อ่าลบความเร็ว reload นะครับ <coughs> ก็เป็น skin ปืนที่ดีที่สุดเลยนะครับของ เอ็ม ซี หนึ่ง แล้วก็จะมีสอง เอ เค ครับเป็นในสอง เอ เค The Flaming Dragon นะครับกระบอกนี้เลยนะฮะก็บวก damage หนึ่งไอ้บวก damage สองแล้วก็บวกอัตรายิงหนึ่งลบ magazine หนึ่งนะครับแล้วก็มีสอง เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ครับผมเป็นสอง เอ็ม พี สี่สิบ Flashing Splash บวกอัตราการยิงสองเอ้ยบวกอัตราการยิงหนึ่งดิเออนะครับบวก damage สองแล้วก็ลบระยะหนึ่งเนาะตอนช่วงนี้พี่หลอนนะครับช่วงนี้พี่หลอนไปหมดแล้วนะครับก็อย่าถือสาว่าพี่เนาะนะครับโอเคนะแล้วก็ สำหรับ skin ปืนไม่ใช่ skin ปืนท่าทางนะครับท่าทางเป็นในส่วนของท่าทางอ่านั่งบัลลังก์อันนี้เลยนะครับอ่าก็เป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นท่าทาง Pump It Up อันนี้เลยนะครับอ่านี่นี่มาดูรถใหม่ของชั้นสี่เรียกรถออกมาเต้นนั่นเองนะครับเออนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าทางของเรานะครับอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับโค้ดเพชรครับผม หนึ่งหมื่น เพชรสามารถเติมได้สิบคนนะฮะคนละ หนึ่งพัน เพชรนั่นเองเยอะแค่นะครับคนละ หนึ่งพัน เพชรก็ประมาณสามร้อยบาทเลยนะนะครับ ก็ผ่านไปได้นะอย่าลืมดูคลิปนี้จบนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับตอนนี้พี่ขอไปทำกิจกรรมก่อนก็แล้วกันนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะที่จะมีอัปเดตเข้ามานั่นก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของ skin ปืนนะฮะแล้วก็ชุดใหม่นะฮะนี่เลยเป็นชุดอ่า อ่าน่าจะเป็นอเวนนะฮะอเวนเจอร์เหรอไม่ใช่อเวนเจอร์นะฮะอเวนท็อกซิก อ่าลิมนะฮะแรมนะฮะเออนะครับประมาณนั้นนะฮะเซตไวเปอร์สไตร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มก่อนเลยดีกว่านะสำหรับชุดนี้เนาะก็อ่าอันนี้นะสุ่มเป็น Lucky Royale ตอนแรกพี่จะมาในส่วนของนึกว่าคิดว่าว่าจะมาเป็นในส่วนของ Lucky Royale ตรงนี้เนาะเป็น Diamond Royale อ่ะก็ไม่ใช่นะมาเป็น Gold Royale แทนนะครับโอเคไม่เป็นไรนะแต่ชุดนี้สวยนะคล้ายๆกับบิลลี่อลิสเลยเออนะครับบิลลี่อังกฤษนะฮะ บิลลี่บิลลี่อังกฤษนะครับเออนะครับใช้สำเนียงให้ถูกนะเป็นสำเนียงอังกฤษต้องกระแดะนิดนึงนะครับโอเคมาสิบครั้งครับผม ได้แล้วอ่ะ ได้โอ้โหไม่ได้เหรอตกใจนึกว่าได้อ่าโอเคเดี๋ยวขอรับของก่อน เอาชึบ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง ต้องได้แล้วปะ ต้องได้แล้วปะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โหได้ง่ายเกินบางทีอ่ะ ได้ง่ายมากทุกคนโอ้โหได้ง่ายเวอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันนะฮะอ่ะไหนเอ่ย นี่ ก็เป็นชุดอ่า Viper Strike นั่นเองนะครับอ่ะเป็นของผู้หญิงนี่สวยนะพี่บอกก่อนเลยว่าสวยกว่าชุด Diamond Royale บางชุดอีกนะครับนี่นะเปิดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาสุ่มต่อดิ ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ปั๊บอือไม่ได้ ไม่ได้เหรอ เออโห ครั้งหนึ่งอือหือ ต้องมาแล้วอือหือ ต้องมาแล้วปะ ต้องมา ต้องมาแล้วปะไม่มาฮะไม่เป็นไรนะครับช่างมันแล้วก็จะมีส่วนของ Lucky Royale อ่า Diamond Royale เนาะอีกสิบหกชั่วโมงอันนี้ก็รอลุ้นกันว่าเป็นชุดอะไรเข้ามานะครับก็มีตู้อีโวนะฮะตู้อีโวตรงนี้ก็อันนี้พี่ก็สุ่มไปให้ดูเยอะแล้วนะยี่สิบเอ็ดใบกับสิบเก้าอันเนี่ยนะครับแล้วก็มีอ่าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะอันนี้อันนี้ก็สามารถมารับแลกกันได้นะฮะแล้วก็มีเจนซาสองหน้าตรงนี้เนาะอันนี้พี่มีสองชุดแล้วแหละนะครับอ่ะช่างมันตรงนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะชุดนี้เป็นชุดที่มาเอามา resale เนาะครับก็เดี๋ยวขอสุ่มอันนี้ก็สักนิดดีกว่า ไม่ได้ ช่างมันนะครับแล้วก็มีส่วนของร้านค้าโมโคนะฮะตรงนี้เลยนะครับอันนี้พี่ก็ส่งไปให้ดูหมดแล้วก็อย่าลืมไปดูด้วยนะคลิปเมื่อวานนะครับแล้วก็มีในส่วนของการอัปเดตใหม่นะครับเป็นอัปเดตโหมด rank นะต้องเพิ่มหลายอย่างเลยนะครับเห็นไหมนะครับก็จะเพิ่มอะไรหลายๆอย่างมาเลยนะครับอุ้ยอัตราคิวดีสิบสองเลยเหรอโอ้โห อัตรา kill rate ไหนอะยิงหัวร้อยเจ็ดสิบเลยอะโอ้โหอัตรายิงหัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหดอะโอ้บอกเลยว่าโหดมากแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรม เอ้าเขารับของฟรีหายแล้วเหรอนะครับยังไอซามูไรตรงนี้ก็ยังอยู่เนาะนะครับอันนี้โอ้โห หมื่นกว่าเพชร อันนี้แสนสองหมื่นเพชรนะยังคือยังไงมันก็ขึ้นวันละแสนเพชรอะตรงเนี้ยเข้าใจไหมทุกคนคือมันจะขึ้นวันละแสนเพชรอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนาะนะครับอ้าวโอเคช่างมันนะครับขอเปลี่ยนนี่ ซื้อไปเลยซื้อแม่งเลยนะฮะ คือซื้ออ่า refresh แล้วก็ refresh แล้วก็ซื้อ บึ้ม อือหือ อึ๊บโอ้โห ไม่อยากไม่ค่อยอยากเสียตังค์กับการ refresh พวกนี้หรอกจริงๆ พี่ไม่ค่อยอยากเสียตังค์กับการ refresh พวกนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจำเป็นมั้งนะ เออนะครับมันจำเป็นมั้งนะครับโอเคไป let's go นะครับซื้อให้หมดเลยนะเพชรตรงนี้เนาะนะครับพี่ไม่ค่อยอยากเก็บไว้เท่าไหร่นะครับเพชรนะครับ ตึ๊บอาชึบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่อยากได้พวก อ่าเนี่ยพวกไอตัว Diamond Royale แล้วก็พวกอะไรนะ บัตรอีโวพวกนี้นะครับเออนี่เห็นไหมครับพวกบัตรอีโวเอาไว้คือมันจะเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆนะสำหรับบัตรอีโวตรงนี้พี่บอกก่อนเลยว่าบัตรอีโวจะคุ้มมากนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะแอบสุ่มไปให้แล้วกันอย่าอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้อะไรด้วยเนาะ Diamond Royale อะไรพวกนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับพี่จะทำการส่งไปให้นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้คือกิจกรรมอัปเดตอะไรมาไม่ค่อยมากก็มีดาชาแล้วก็ skin ปืนของอ่าดาชาตรงนี้มาขายเนาะนะครับมันไม่ใช่ skin ปืนของดาชามันเป็น skin ปืนของอ่าปีกนะฮะกางเกงปีกที่พี่ใส่อยู่อ่ะเออนะครับนะกางเกงอ๋อไม่ใช่ตัวนี้นะครับก็เป็นเซตของมันนะแล้วก็มีกิจกรรมอ่านี่ของน่าจะของคริสเตียโนโรนัลโดเนาะนะครับโลกกำลังเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะครับก็โรนัลโดอีกหกวันมันน่าจะเข้าเซิร์ฟนะครับไม่แน่ใจนะนะเป็นตัวละครโรนัลโดจริงๆเลยเพราะหน้าเหมือนมากนะขอเรียกว่าโรนัลโดโรนัลโดเลยก็แล้วกันนะครับช่างมันนะแล้วก็ในคำถามตรงนี้มันจะมีคำถามให้ตอบนะครับเห็นไหม ไหนเอ่ยอ่าทาย ambassador ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ไปสามารถไปใส่เป็นในส่วนของอ่าคริสเตียโนโรนัลโดเห็นไหมนี่นะ ambassador คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ตรงนี้ โลกกำลังจะเปลี่ยนไปสิบสามธันวานะครับนี่แล้วก็นี่เร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับก็นี่นะครับก็เราลุ้นกันเอานะครับแต่เป็นโรนัลโดจริงๆนะครับบอกก่อนเลยนะครับอันนี้ใครทายถูกก็รับไปแล้วในของรางวัลก็จะเป็นในสองมาเป็นบอลตรงนี้เนาะนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ไอ้เนี่ยเอ่อตอนนี้พี่ร้อนท้องมากเลยบอกตรงไม่น่ากินส้มตำเลยฮะ ไหนเอ่ย พี่เนี่ยตอนพี่อยากแลกพี่มีความคิดที่จะแลกของพวกนี้อยู่นะครับ นะ อันนี้สิบลูกสิบลูกตอนนี้พี่มีสิบเก้า สิบลูก มันต้องใช้ทั้งหมดอ่าสิบ สิบเก้า อันนี้สิบลูกมันต้องใช้สิบหกลูกอ่ะถึงจะแลกครบได้แต่ไม่อยากได้ชุดมันกระโปงเกินไปเนาะนะฮะขอผ่านเลยก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอสุ่มนี่อีกครั้งนึงละกันโอ้โหได้อีกแล้ว ได้บ่อยจริงนะครับอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับ item code ของเรานะครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย ครับทุกคน
Chegou a hora,
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆบอกเลยคลิปนี้
solta o som.
ผ่านเพชรกันเยอะมากนะครับเอาโอเคครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บจุ๊บ อ่ะเดี๋ยวก่อนจบคลิปอ่ะอันนี้แกล้งแกล้งแกล้งหยอกน้องๆเล่นเฉยๆนะฮะ อันนี้มามาหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะสุ่มให้ดู อันนี้พี่มาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้หรอกนะครับอ่ะโอเคทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆอย่าลืมเอาโค้ดไปเติมกันด้วยนะครับ